บทที่ 366 เว่ยหยงเจิ้งรีบอธิบาย ยาน่าจะยังไม่ออกฤทธิ์ครับ มันต้องเข้าไปรักษาในส่วนที่เสียหายก่อน จากนั้นมันจะค่อยๆทำให้คุณฟื้นตัวผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน1 ชั่วโมงก็จะตื่นตัวอย่างแน่นอนครับ เซียวอี้เซียนพูดอย่างตื่นเต้น ถ้าเป็นแบบนี้เวลาก็ค่อนข้างเร่งรีบสินะ ถ้าอย่างนั้นผมจะขอไม่รบกวนทุกคนต่อแล้วนะครับ หลังจากพูดจบเขาก็ออกจากบ้านตระกูลเว่ยไปพร้อมกับเซียวเวยเวยทันที ขณะที่อยู่บนรถในระหว่างการเดินทางกลับ เซียวอี้เซียนก็เริ่มรู้สึกทนไม่ไหวแล้ว เขาขับรถไปด้วยแล้วพูดอย่างกระสับกระส่ายไปด้วย ผมรู้สึกมันร้อนขึ้นเรื่อยๆ แต่ดูเหมือนว่ามันยังไม่ถึงจุดๆนั้น เซียวเวยเวยรีบพูดว่า ผู้นำตระกูลเว่ยบอกแล้วไม่ใช่เหรอคะ ว่ามันต้องรอให้ยาเข้าไปรักษาในส่วนที่สึกหรอก่อน ถึงจะออกฤทธิ์ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า เซียวอี้เซียนหัวเราะอย่างตื่นเต้น มันคงเหมือนการนับถอยหลังก่อนถึงสงครามบนเตียงสินะ เซียวเวยเวยยิ้มพูด แล้วสงครามของประธานเซียวนับถอยหลังถึงไหนแล้วคะ เซียวอี้เซียนหัวเราะแล้วพูดต่อ ผมเดาว่าอีกครึ่งชั่วโมงคงต้องเปิดศึกแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า จากนั้นมือของเซียวอี้เซียนก็โอบไปที่เอวของเซียวเวยเวยแล้วพูดอย่างจริงจังว่า เวยเวยรอร่างกายผมฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ก่อนแล้วคุณค่อยกลับมาอยู่กับผมนะ ถ้าคุณดูแลผมดีๆผมจะรับประกันความมั่งคั่งในอนาคตของคุณอย่างแน่นอน เซียวเวยเวยยิ้มอย่างมีเสน่หา เวยเวยจะดูแลท่านให้ดีที่สุดนะคะ เซียวอี้เซียนพยักหน้าตอบจากนั้นก็พูดด้วยน้ำเสียงดุร้าย ไอ้เย่เฉินคนนั้นมันเกือบทำให้ผมหมดความเป็นชาย ผมจะไม่ปล่อยมันไว้อย่างแน่นอน ก็ไม่รู้ว่าตัวเองถูกเย่เฉินเล่นงานไปกี่รอบแล้วในการมาเยือนเมืองจินหลิงในครั้งนี้ ไม่เพียงแค่นั้นเขายังต้องเรียกเย่เฉินว่าคุณปู่อีกด้วยแต่สงสัยยังไม่เข็ด บอกได้ว่าเซียวอี้เซียนไม่เหลือศักดิ์ศรีอะไรอีกแล้ว ในเวลานี้เซียวอี้เซียนคิดในใจ รอให้หายดีก่อนก็ไม่จำเป็นต้องกลัวเย่เฉินหรือซือเทียนฉีอีก ไม่เพียงแค่นั้นฉันจะหาโอกาสจัดการกับทั้งสองคนนั้นให้ได้ ไอ้สารเลวซือเทียนฉีก็ช่างน่าเกลียดเหลือเกิน มันไม่เพียงแต่ไม่ยอมเอายาให้ใช้และยังข่มขู่ฉันด้วย ให้ตายเถอะ ไม่นานหลังจากนั้นเซียวอี้เซียนก็กลับถึงตระกูลเซียว หลังจากทั้งสองลงจากรถก็ตรงดิ่งขึ้นไปห้องนอนบนชั้นสองทันที หญิงเซียวกำลังนั่งดื่มชาในห้องรับแขกพอดี เมื่อเธอเห็นเซียวอี้เซียนกับเซียวเวยเวยกลับมาและตรงขึ้นชั้นสองอย่างเร่งรีบ เธอก็อดไม่ได้ที่จะถามเซียวฉางเฉียน ประธานเซียวหายดีแล้วเหรอ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ เซียวฉางเฉียนพูดต่อ ถ้าเร่งรีบขนาดนี้ก็อาจจะใช่นะ หญิงเซียวพยักหน้าด้วยรอยยิ้มและพูดว่า ดีๆมาก ประธานเซียวสามารถฟื้นฟูร่างกายได้ เวยเวยก็กลับมาอยู่กับเขาการลงทุน 70 ล้านของบริษัทเซียวซื่อจะมีโอกาสสักที เมื่อพูดถึงจุดนี้หญิงเซียวก็รีบพูดกับเซียวฉางเฉียนว่าแกไปลองแอบฟังที่หน้าห้องเขาดูว่ามันใช่ไหม ถ้ามันจริงพรุ่งนี้เช้าเราไปคุยเรื่องการลงทุนครั้งที่สองกับประธานเซียวเลย เซียวฉางเฉียนตอบอย่างลำบากใจแม่ครับเวยเวยเป็นลูกสาวผมนะครับให้ผมไปแอบฟังแบบนี้มันไม่เหมาะสมเลย หญิงเซียวมองไปที่เขาแล้วพูดต่อคนเหลือขอตอนนี้อะไรสำคัญที่สุดแกยังไม่รู้เหรอ ตอนนี้การฟื้นตัวหมากอร่อยของประธานเซียวสำคัญที่สุด เฉียนหงเยนภรรยาของเซียวฉางเฉียนที่ยืนอยู่ด้านข้างรีบพูดขึ้นมาแม่พูดถูกนะงั้นเดี๋ยวฉันไปเอง ยายเซียวมองไปที่เฉียนหงเยนแล้วพูดอย่างเห็นด้วยนางเฉียนเป็นงานที่สุด บ้านเราผู้หญิงแกร่งกว่าเสมอแม่ก็เหนือกว่าพ่อของพวกแกส่วนเธอก็เหนือกว่าฉางเฉียนเซียวซูหลานหลานสาวที่อกตัญญูก็เก่งกว่าไหหลงเหมือนกัน บทที่367ในห้องนอนนั้น เซียวอี้เซียนนอนรอฤทธิ์ยาอยู่บนเตียงอย่างใจจดใจจ่อ ส่วนเซียวเวยเวยคุมด้วยผ้าเช็ดตัวแล้วเดินเข้าไปอาบน้ำก่อน ไม่รู้ว่าทำไมเซียวอี้เซียนรู้สึกผิดปกติท้องน้อยของเขารู้สึกร้อนตั้งแต่อยู่ในบ้านของตระกูลเว่ยแล้วแต่ส่วนสำคัญของเขายังไม่มีการตอบสนองใดๆเลย แม้กระทั่งในขณะนี้เริ่มรู้สึกคันและปวดขึ้นมาแล้ว คงจะเป็นฤทธิ์ของยาสินะ เซียวอี้เซียนได้แต่ปลอบใจตัวเองและในขณะนี้เซียวเวยเวยก็กลับมาจากห้องน้ำแล้ว เซียวเวยเวยเป็นเหมือนนางแมวยั่วสวาทนอนอยู่ในอ้อมแขนของเซียวอี้เซียนและถามเขาเบาๆว่าประธานเซียวคุณรู้สึกอยากเสียวหรือยัง เซียวอี้เซียนส่ายหัวด้วยสีหน้าขมขื่นยังเลยแต่คงใกล้แล้วล่ะ เซียวเวยเวยตั้งใจจะปรนนิบัติเขาให้ดีที่สุดเพื่อจะได้รับผลประโยชน์จากเขาจากนั้นเธอกระพริบตาและก้มหน้าปลดกางเกงของเซียวอี้เซียนออกอย่างรู้งาน เมื่อเซียวอี้เซียนเห็นแบบนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความคาดหวังพลางหลับตารอ เกิดเป็นลูกผู้ชายทั้งทีไม่แสวงหาเรื่องนี้จะให้แสวงหาเรื่องไหน มันช่างทรมานใจเหลือเกินพับผ่าสิ ซีอ้าแต่แล้ว ทันใดนั้นเซียวเวยเวยก็กรีดร้องตะโกนด้วยเสียงอันน่าสยดสยองออกมาราวกับเจออนาคอนได้ยังไงอย่างนั้น ไม่นะไม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะท่านประธานเซียว มันไม่ได้เหี่ยวไม่ได้หย่อนยานแต่ประมาณว่ามันกำลังจะเน่า กรีดหาวน้ำหาวน้ำหือ เหมือนมีเสียงระเบิดดังขึ้นในสมองของเซียวอี้เซียนผลักเซียวเวยเวยออกไปทันทีแล้วก้มมองตรงนั้น อาจาก หาวน้ำพ่องมึงเหรอฮือฮือเชี่ย หำเน่าชัดๆทันทีที่เห็นอย่างชัดเจนสีหน้าของเซียวอี้เซียนก็ซีดเซียวเศร้าสร้อยสับสนสุดแสนเสียใจ เดิมทีคิดว่าฤทธิ์ของยาอาจจะยังไม่ออกแต่ไม่คิดเลยว่าจุดสำคัญของเขามันกลับกลายเป็นสีม่วงและเริ่มเน่าเปื่อยแล้วด้วย นี่มันเป็นเชี่ยอะไรกัน เซียวอี้เซียนรู้สึกหัวร้อนจนแทบเป็นบ้า เมื่อเขาให้ความหวังต่อยาตัวนี้มากเท่าไหร่ตอนนี้เขาก็ต้องผิดหวังมากเท่านั้น จากผู้ชายปกติคนหนึ่งกลายเป็นขันทีเขามีความหวังหลายต่อหลายครั้งแต่ทุกครั้งก็ต้องจบด้วยความสิ้นหวัง กว่าจะได้ยาวิเศษจากตระกูลเว่ยมันไม่ง่ายเลย แต่หลังจากใช้ยาตัวนี้แล้วมันกลับทำให้จุดสำคัญของเขาเน่าเปื่อย มันไม่ต่างอะไรกับการที่ตกลงมาจากสวรรค์สู่นรกเลยศาสตร์ แม่งเอ้ย ยาของตระกูลเว่ยต้องผิดปกติแน่ถึงว่าไอ้แก่เว่ยหยงเจิ้งให้เราใช้ยาเป็นคนแรกเลย นี่มันจงใจให้เราเป็นหนูทดลองนี่เองเชี่ย เซียวเวยเวยก็อึ้งไปสักพักจากนั้นพูดอย่างตื่นตระหนก เราต้องทำยังไงต่อดีคะท่านประธานเซียวจะได้เสียวไหมคะ เซียวอี้เซียนเหวี่ยงฝ่ามือไปที่หน้าเธอแล้วพูดด้วยความโกรธ มันจะเน่าเปื่อยหมดแล้วมึงยังคิดจะเอาอีกเหรอ ก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลสิ บอกพ่อเธอให้เตรียมรถเดี๋ยวนี้เลย เซียวฉางเฉียนใจสลายทันทีเมื่อได้ยินว่าเขากำลังจะไปโรงพยาบาลอีกครั้ง ก่อนหน้านี้ยังคิดว่าเซียวอี้เซียนจะดีขึ้น ลูกสาวก็จะได้รับความโปรดปรานแต่ไม่คิดเลยว่ามันจะกลายเป็นความผิดหวังอีกครั้ง ไม่เพียงแค่นั้นเมื่อฟังจากน้ำเสียงของเซียวอี้เซียนแล้ว ดูเหมือนว่าคราวนี้สถานการณ์จะเลวร้ายกว่าเดิมเสียอีก บทที่ 368 กลางดึกคืนนั้นเซียวฉางเฉียนพร้อมกับบอดี้การ์ด2คนของเซียวอี้เซียนขับรถพาเขาไปส่งที่โรงพยาบาลชุมชนอย่างเร่งรีบ เซียวอี้เซียนยังไม่ทันได้รับบัตรคิวเข้าห้องพยาบาลก็บุกเข้าไปในห้องฉุกเฉินพร้อมกับบอดี้การ์ดของเขาแล้ว ทันทีที่เข้าไปในห้องฉุกเฉินและเห็นแพทย์ชายคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ เซียวอี้เซียนก็รีบปลดเข็มขัดและถอดกางเกงออกทันที แพทย์ชายในห้องฉุกเฉินถึงกับสะดุ้งไปทันที คุณคิดจะทำอะไร โรคจิตเหรอฮะ แพทย์ชายคนนั้นตกใจและพูดเสียงดัง คุณรีบใส่กางเกงแล้วออกไปให้พ้น ไม่อย่างนั้นผมจะเรียกคนมาจับคุณเดี๋ยวนี้เลยนะ จู่ๆเมื่อต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ในกลางดึกไม่มีใครรับได้อย่างแน่นอน เซียวอี้เซียนรีบอธิบายด้วยน้ำตา คุณหมอเข้าใจผิดแล้วครับผมไม่ได้เป็นคนโรคจิตมันมีปัญหาร้ายแรงเกี่ยวกับร่างกายของผม คุณหมอช่วยดูให้ที ไม่อย่างนั้นมันต้องเน่าหมดแน่ ในขณะนี้อาการก็เริ่มแย่ลงกว่าเดิมอีก แพทย์มองไปที่จุดนั้นจากนั้นก็หายใจเข้าลึกๆและพูดว่าเนื้อเยื่อตรงนั้นของคุณมันกลายเป็นเนื้อร้ายไปหมดแล้วนะ กลายเป็นเนื้อร้ายไปหมด หมายความว่าไง แพทย์ชายพูดต่อ ก็มันช่วยไม่ได้แล้วนะสิเช่นเดียวกับคนที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์และขาถูกบูดขยี้อย่างละเอียด ซึ่งมันไม่สามารถใช้การได้อีกเพื่อไม่ให้ติดเชื้อมันจึงต้องตัดทิ้งอย่างเดียว ฮะตัดทิ้ง ดวงตาของเซลอี้เซียนแดงก่ำและพูดต่อด้วยใจที่สลาย ฮือฮือตัดมันทิ้งเนี่ยนะ หมอพยักหน้าตอบเขา ต้องรีบตัดมันออกก่อนที่เชื้อจะลามไปที่อื่น เซียวอี้เซียนกรีดร้องอย่างเสียงดัง ผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะจะให้ตัดมันทิ้งได้ไงผมแค่ต้องการเก็บมันเอาไว้ถึงแม้จะใช้การไม่ได้ก็เถอะผมแค่อยากให้มันอยู่ที่เดิมที่ที่มันควรจะอยู่ ตอนนี้เขาไม่กล้าหวังให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก ขอแค่มันยังอยู่ต่อให้ต้องเป็นขันทีไปตลอดชีวิตก็ยอม เมื่อคิดถึงจุดนี้เขาก็รีบอ้อนวอน คุณหมอครับขอแค่คุณหมอรักษาผมให้หายไม่ว่ามันจะแพงแค่ไหนผมก็จะยอมจ่าย คุณหมอช่วยรักษาผมทีครับ หมอชายคนนั้นได้แต่ส่ายหัวตอบ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เงินหรอก ตอนนี้อาการของคุณสาหัสมาก มันหมดสภาพไปแล้วผมแนะนำให้คุณตัดมันทิ้งจะดีกว่านะ แพทย์ได้อธิบายเพิ่มเติมว่า ถ้าคุณไม่ตัดมันออกไปเมื่อหนองและการติดเชื้อรุนแรงขึ้นอาจทำให้เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียร้ายแรงได้ จากนั้นมันจะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายพังทลายและชีวิตคุณจะตกอยู่ในอันตรายด้วย คุณรู้ไหมว่าเรามีผู้ป่วยหลายคนในแต่ละปีต้องตายเพราะไม่ยอมตัดมันทิ้ง สาเหตุก็เพราะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ควบคุมไม่ได้ เซียวอี้เซียนตกใจร้องไห้จนแทบขาดใจ ขณะนี้แพทย์ชายก็พูดปลอบใจเขา คุณไม่ต้องห่วงหรอก แม้ว่าเคสแบบคุณจะหายากมากแต่ผมก็เคยรักษามาหลายคนแล้วผมจะตัดมันให้สะอาดไม่ทิ้งรอยแผลใดๆไว้ เมื่อเซียวอี้เซียนได้ยินเช่นนี้ น้ำตาของเขาก็อดไม่ได้ที่จะไหลอาบแก้ม คุณหมอผมขอร้องแล้วล่ะ ช่วยแนะนำให้ผมทีผมจะตัดมันทิ้งไม่ได้ ผมใช้ชีวิตเหมือนขันทีมานานแล้ว ถ้าต้องตัดมันทิ้งผมต้องมีชีวิตที่แย่กว่าขันทีอีก ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ผมขอตายซะดีกว่า แพทย์ชายพูดอย่างจนปัญญา ต้องขออภัยจริงๆครับทางโรงพยาบาลของเราไม่มีทางที่จะรักษามันได้จริงๆ หากคุณไม่ยอมตัดมันทิ้งทางเราก็จะรักษาคุณไม่ได้ เซียวอี้เซียนแทบจะตายอยู่ตรงนี้ จากนั้นกัดฟันพูดต่อ ไอ้พวกไร้ประโยชน์แค่แผลเน่าเปื่อยก็รักษาไม่ได้ แพทย์ชายเริ่มรู้สึกรำคาญและพูดอย่างเคร่งขรึม คุณฟังไม่รู้เรื่องจริงๆเหรอ ผมบอกคุณแล้วอาการของคุณต้องทำการตัดเท่านั้น ไม่มีโอกาสที่จะรักษาด้วยวิธีอื่นได้ และอย่าคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องของอวัยวะเพศเท่านั้น ในไม่ช้ากระแสเลือดทั่วร่างกายของคุณก็จะติดเชื้อแบคทีเรีย เมื่อถึงเวลานั้นร่างกายของคุณก็จะติดเชื้อและมันจะอันตรายถึงชีวิตได้ เซียวอี้เซียนใจสลายทันทีเขาเกลียดตระกูลเว่ยและความเกลียดชังนี้มันแทบจะมากกว่าการเกลียดเย่เฉินซะอีก แม่งเอ้ย ตระกูลเว่ย ถ้าหำกูหายจริงๆตระกูลเว่ยของพวกมึงรอถึงจุดจบได้เลย กูจะทำให้ผู้ชายทุกคนของตระกูลเว่ยได้ใช้ชีวิตเหมือนขันที เมื่อนึกถึงจุดนี้เขาตะโกนใส่บอดี้การ์ดทั้งสองที่ยืนอยู่ข้างๆเขาไปตระกูลเว่ย บทที่ 369 เซียวอี้เซียนออกจากโรงพยาบาลชุมชนพร้อมกับบอดี้การ์ดสองคนและตรงไปที่บ้านตระกูลเว่ยด้วยความโกรธ ทันทีที่เข้ามาถึงหน้าประตูบ้านของตระกูลเว่ย สมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวตระกูลเว่ยก็รีบเข้ามาทักทายด้วยความสงสัย ประธานเซียวทำไมมาดึกขนาดนี้ครับ เซียวอี้เซียนจ้องเขาด้วยความโกรธ จากนั้นเหวี่ยงฝ่ามือตบไปที่หน้าของเขาแล้วพูดด้วยเสียงดัง ไปให้พ้น ความโกรธและความอัปยศอดสูในใจของเขาในขณะนี้เหมือนภูเขาไฟที่กำลังเดือดและพร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ ทันใดนั้นเซียวอี้เซียนและบอดี้การ์ดอีกสองคนก็เดินเข้าไปในบ้านตระกูลเว่ย ทันทีที่เดินเข้าไปในบ้านเขาก็ตะโกนพูดอย่างโหดเหี้ยม เว่ยหยงเจิ้งมึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้ามึงกล้าหนีกูจะเอาชีวิตมึง เมื่อได้ยินเสียงตะโกนของเซียวอี้เซียน คนทั้งครอบครัวของตระกูลเว่ยก็ถึงกับสะดุ้งตกใจ ไม่นานหลังจากนั้นเว่ยหยงเจิ้งที่ยังสวมเสื้อผ้าไม่เสร็จก็ถูกเว่ยฉางหมิงพยุงออกมาอย่างเร่งรีบ เมื่อเห็นสีหน้าของเซียวอี้เซียนเต็มไปด้วยความโกรธ เขาก็รีบถามอย่างประหลาดใจ เกิดอะไรขึ้นครับประธานเซียว คุณกินยาเข้าไปแล้วตอนนี้คุณควรจะเสพสุขกับฤทธิ์ยาไม่ใช่เหรอ เสพสุขกับฤทธิ์ยา ยาบ้าอะไรสัตว์ เซียวอี้เซียนมองเว่ยหยงเจิ้งและดุด่าด้วยความโกรธ ไอ้แก่ มึงกล้าเอากูเป็นหนูทดลองเหรอ ให้กูลองยากระจอกของตระกูลเว่ยของพวกมึง ตอนนี้น้องชายกูเน่าเปื่อยไปแล้ว มึงต้องรักษากูให้ได้ไม่งั้นกูจะเอามึงให้ตายทั้งครอบครัว สมองของเว่ยหยงเจิ้งส่งเสียงอื้ออึง เขาเพิ่งรู้ว่าเซียวอี้เซียนพยายามบอกว่าเขามีปัญหากับยาที่กินเข้าไป ดังนั้นเขาจึงรีบสงบสติอารมณ์และพูดว่า ประธานเซียวคุณเข้าใจผิดไปแล้ว คุณฟังผมอธิบายก่อนนะครับตระกูลเว่ยของเราหวังดีต่อคุณเราไม่มีทางใช้คุณเป็นหนูทดลองหรอกครับ เราแค่เห็นว่าคุณกำลังต้องการใช้มันและหลังจากการผลิตเราจึงคิดถึงคุณเป็นคนแรกเลย เราหวังดีต่อคุณจริงๆนะครับ เซียวอี้เซียนโกรธจนตัวสั่นจากนั้นเขาถอดกางเกงออกต่อหน้าทุกคนด้วยสายตาเย็นชาและชี้ไปที่ส่วนนั้นของเขาแล้วพูดต่อ มันจะเน่าเสียจนไม่เหลือความเป็นหำแล้ว มึงยังบอกว่าเป็นการเข้าใจผิดอีกเหรอ เว่ยหยงเจิ้งขยี้ตาแล้วมองไปตรงจุดนั้นอย่างละเอียด เมื่อเห็นภาพนั้นขาสองข้างของเขาก็หนีบกันไว้ทันทีโดยไม่รู้ตัว เว่ยฉางหมิงลูกชายคนโตของเขาและเว่ยเลี่ยงที่ยืนอยู่ข้างๆก็ต้องตกใจจนสีหน้าซีดเซียวทันที ให้ตายเหอะ หำมันเริ่มเน่าแล้วจริงๆ เป็นไปได้ไง คงโทษเซียวอี้เซียนไม่ได้เพราะต่อให้เป็นใครก็ต้องโกรธอยู่แล้ว เว่ยฉางหมิงรีบพูดต่อ ท่านประธานเซียวใจเย็นๆก่อนครับ บางทียาอาจจะยังไม่ออกฤทธิ์ก็ได้นะครับ ท่านรอดูอีกสักวันสองวันสิครับ ออกฤทธิ์พ่องมึงเหรอ มันออกจนเริ่มเน่าแล้วเชี่ย จะให้กูรออีกวันสองวัน คงไม่ต้องไปโรงพยาบาลหรอก มึงเตรียมฌาปนกิจหำกูได้เลยศาสตร์ เซียวอี้เซียนดึงกางเกงขึ้นแล้วตะโกนด่าเว่ยฉางหมิงด้วยความโมโห รอบ้าอะไรเพราะแกคนเดียวถ้าไม่ใช่เพราะแกโกหกผมว่ายาวิเศษของตระกูลเว่ยจะรักษาได้ ผมคงไม่ต้องเจอเรื่องแบบนี้ หลังพูดจบเขาก็หันไปพูดกับบอดี้การ์ดที่อยู่ข้างเขา หักมือมันซะ บอดี้การ์ดสองคนนี้เป็นมือดีของเขา ก่อนหน้านั้นเขาพาบอดี้การ์ดมาเมืองจินหลิง6คน แต่ถูกเย่เฉินจัดการไปแล้ว4คน ตอนนี้จึงเหลือแค่2คนนี้ อย่างไรก็ตามแม้จะเหลือบอดี้การ์ดเพียงแค่2คน แต่คนของตระกูลเว่ยก็ไม่กล้าต่อกรกับเขา เพราะเขาเป็นถึงประธานเฉียนเฉิงกรุ๊ปซึ่งมีอำนาจเหนือตระกูลเว่ยอย่างมาก บทที่ 370 เดิมทีตระกูลเว่ยยังหวังจะได้แจ้งเกิดจากยาตัวใหม่นี้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ายาตัวใหม่นี้จะตายก่อนตั้งแต่ในมุ้งด้วยซ้ำ อย่างน้อยยาตัวเก่าก็ไม่ได้ทำให้ส่วนนั้นของคนถึงขั้นเน่าเปื่อย มากสุดก็แค่เป็นพิษต่อตับไตในระยะยาวเท่านั้น ดังนั้นถ้าหากเซียวอี้เซียนคิดจะเล่นงานตระกูลเว่ย พวกเขาต้องไม่มีทางสู้อย่างแน่นอน ขณะนี้บอดี้การ์ดทั้งสองเดินเข้ามาจับตัวเว่ยฉางหมิงไว้ แม้เขาจะร้องขอความเมตตาสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ผลจากนั้นเสียงกระดูกข้อมือหักก็ดังขึ้น มือขวาของเว่ยฉางหมิงถูกหักจนงอไปอีกด้าน ทำให้คนมองแล้วอดไม่ได้ที่จะขนลุก โอ้ย แขนของผม เว่ยหยงเจิ้งรู้สึกทั้งโกรธและกลัวมาก เว่ยฉางหมิงเป็นลูกชายคนโตของเขาและเป็นลูกที่เขารักที่สุด แต่เขาทำได้เพียงยืนมองแขนของลูกชายถูกหักอย่างทำอะไรไม่ได้ ในเวลานี้ศาสตราจารย์เคอก็รีบเดินเข้ามาและพูดว่า เว่ยหยงเจิ้งประธานเซียวเกิดอะไรขึ้นครับ เซียวอี้เซียนหันกลับไปและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะไอ้สารเลว แม่งมาถูกเวลาจริงๆอัดมันซะ ศาสตราจารย์เคอถึงกับมึนงง เข้าใจอะไรผิดไหมครับท่านประธานเซียว ผมเพิ่งรักษาอาการป่วยของท่านนะครับ ท่านก็เพิ่งบอกจะยกวิลล่าให้ผมหลังหนึ่งไม่ใช่เหรอครับ เซียวอี้เซียนหัวเราะอย่างเย็นชา เดี๋ยวกูจะยกวิลล่าในนรกให้มึงเอง บอดี้การ์ดทั้งสองเข้าไปจับศาสตราจารย์เคอนอนลงกับพื้น จากนั้นรุมทำร้ายศาสตราจารย์เคอจนเขากลอกตาขาวและสลบคาที่ทันที ในเวลานี้ครอบครัวของตระกูลเว่ยรู้สึกหวาดกลัวอย่างที่สุด ไม่คิดเลยว่าเซียวอี้เซียนจะโหดเหี้ยมขนาดนี้ แต่จะโทษเขาก็ไม่ได้เพราะตั้งแต่เขาใช้การน้องชายไม่ได้ จนกระทั่งเน่าเปื่อยในตอนนี้เขาต้องเจอกับความเจ็บปวดทั้งกายและใจ เป็นความเจ็บปวดที่คนทั่วไปไม่สามารถทนรับได้ ถ้าต้องตัดมันทิ้งจริงๆเขาต้องเป็นบ้าอย่างแน่นอน เซียวอี้เซียนในตอนนี้ยังรู้สึกไม่พึงพอใจ เขาจึงเดินเข้าไปคว้าคอเสื้อของเว่ยหยงเจิ้งแล้วพูดข่มขู่ว่า ผมจะให้คุณสองทางเลือกหนึ่งคือครอบครัวตระกูลเว่ยของคุณจะต้องพินาศสองคือคุณต้องรักษาผมให้หายคุณจะเลือกข้อไหนว่ามา เว่ยหยงเจิ้งสีหน้าซีดเซียวทันที จากนั้นเขาพูดอย่างวิงวอนว่า ท่านประธานเซียวไว้ชีวิตผมเถอะครับผมขอเลือกข้อสองตระกูลเว่ยจะรักษาอาการของคุณให้หายครับ เซียวอี้เซียนถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา จะใช้เวลานานเท่าไหร่ ถ้ารักษาน้องชายผมไว้ไม่ได้แล้วล่ะก็ ผมจะเอาคุณให้ตาย และจะให้คนทั้งครอบครัวของคุณถูกฝังไปกับคุณด้วย เว่ยหยงเจิ้งพยักหน้ารัวๆแล้วพูดโพล่งออกมา ตระกูลเว่ยของเรามีหมอเก่งๆหลายคนครับผมจะเรียกเขามาเดี๋ยวนี้เลยเราจะให้ยาต้านแบคทีเรียและยาต้านการอักเสบให้ท่านก่อน น่าจะประคองได้สักพักครับ จากนั้นเซียวอี้เซียนนั่งลงบนที่นั่งโซฟาแล้วพูดอย่างเย็นชาว่าไปเรียกหมอมาเดี๋ยวนี้ เว่ยหยงเจิ้งรีบสั่งให้เว่ยฉางหมิงติดต่อทีมแพทย์จากบริษัทผลิตยาเว่ยซื่อของเขาอย่างไม่รอช้า หลังจากทีมแพทย์มาถึงก็ให้ยาปฏิชีวนะกับเซียวอี้เซียนทันที จากนั้นจัดการกับส่วนที่เป็นหนองให้สะอาด ซึ่งการวินิจฉัยของหมอประจำตระกูลเว่ยกับหมอในโรงพยาบาลชุมชนนั้นไม่ต่างอะไรกัน พวกเขาทำได้เพียงชะลอการลามของเชื้อโรคและสุดท้ายก็ต้องตัดมันทิ้งอยู่ดี ดังนั้นตระกูลเว่ยจึงยื้อได้อีกไม่กี่วันเท่านั้น ถ้าในไม่กี่วันนี้ตระกูลเว่ยไม่สามารถหาวิธีในการรักษาเซียวอี้เซียนได้ ก็คงต้องตัดส่วนนั้นทิ้งอยู่ดี หลังจากเซียวอี้เซียนได้รับยาแล้ว เขาก็พูดกับตระกูลเว่ยว่า ผมจะให้เวลาพวกคุณ1 วัน ถ้าหากไม่สามารถรักษาได้ภายในคืนพรุ่งนี้ ตระกูลเว่ยก็ไม่จำเป็นต้องดำรงอยู่อีกต่อไป เว่ยหยงเจิ้งรีบตอบตกลงอย่างเต็มปากเต็มคำ ประธานเซียวไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะพยายามอย่างสุดความสามารถครับ เว่ยฉางหมิงลูกชายคนโตของเว่ยหยงเจิ้งรีบดึงเขาออกไปข้างๆแล้วกระซิบพูดอย่างประหม่าพ่อครับหมอบอกว่าไม่มีวิธีรักษาที่ดีกว่านี้แล้วนะครับ เราควรทำยังไงดี เว่ยหยงเจิ้งกัดฟันพูด ถึงยังไงก็ต้องหาวิธีให้ได้ เราจะปล่อยให้ตระกูลเว่ยต้องจบลงเพราะหำเหี่ยวเหี่ยวหำเดียวแบบนี้ไม่ได้